นะคะ นะ มนหนึ่งแฟนเพจบอกได้แล้วจ้าอุ้ยกราบขอบพระคุณมากค่ะที่รีวิวให้หนูนะจ๊ะมนหนึ่งค่ะนะ แจกน้ำมนต์ปกติเราจะปล่อย CF ใช่ไหมรหัสน้ำมนต์เนี่ยนะคะวันนี้เรามอบให้พี่ๆนะ ฟรีคนละ1ขวดนะคะ นะรหัสมนหนึ่งมนหนึ่ง หมอม้านอหนูเลขหนึ่งจ้ะ ใครติดแล้วรีวิวให้หน่อยจ้ะที่รักจ้ะ ใครติดแล้วรีวิวให้หน่อยจ้ะ ใครติดแล้วรีวิวให้หน่อยจ้ะ นี่ มนหนึ่งนะอาจารย์ดูหน้าจอให้หนูหน่อยจ้ะหนูไม่เห็นแฟนเพจเลย แล้วหนูเล่าให้แฟนเพจฟังก่อนนะจ๊ะ ว่าหนูว่าคือเศรษฐีแบงค์20นะคะหนูไม่ใช่เศรษฐีแบงค์พันนะ
ถ้าบอกว่าการอวดเงินของอาจารย์เข้คือ
ถ้าการอวดเงินของหนูพี่ๆไม่ต้องแบบว่าหมั่นไส้เลยจ้ะเพราะว่าหนูเนี่ยหนูพูดกับแฟนเพจเสมอตั้งแต่สมัยเมื่อ14ปีที่แล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
หนูเนี่ยคือเศรษฐีแบงค์20คือหนูทำมาหากินนะพี่จ๋าเงินที่ได้ของหนูเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเงินด้วยเราทำอาชีพที่สุจริตเนาะทำมาค้าขายเงินอาจจะไม่ได้ทีเดียวในแบบบึ้มบั้มแต่เงินของหนูนะคะนอกจากถูกหวยนะยกเว้นไว้ก่อนนะแต่ถ้าเกิดเงินที่ได้จากการประกอบธุรกิจเนี่ยเป็นเงินที่ได้เรื่อยๆได้เก็บสะสมเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูสโลแกนของหนูคือเศรษฐีแบงค์20หนูจะแลกแบงค์20ไปเยอะมากเลย หนูจะแลกแบงค์20ไปเยอะมากเลยนะแฟนเพจนะคะ แบงค์20ที่หนูแลกได้แบงค์20ใหม่ที่หนูแลกเนี่ย แบงค์20ใหม่ที่หนูแลกเนี่ย หนูโชคดีมากๆนะคะ นะ รู้จักกับพี่ผู้จัดการธนาคารหนึ่งเขาบริการดีมากๆเพราะคุณพ่อคุณแม่ของเราเป็น ไปเปิดบัญชีลูกน้องของหนูไปเปิดบัญชีนะคะ ที่นั่นนะคะ ที่ลูกน้องเราอยู่เนี่ยนะคะเขาก็เลยเมตตานะคะ ตอนนี้780บาทแล้วค่ะน้ำมนต์มอม้าน้อหนูเลขหนึ่งค่ะ780บาทแล้วนะคะมนนะคะน้อหนูมอม้า ไอ้มอม้าน้อหนูเลขหนึ่งมนหนึ่ง780บาทแล้วนะคะตอนนี้น่าจะเกินแล้วเดี๋ยวแป๊บนะจ๊ะ มนหนึ่งใคร CF ไม่ติดมีไหมคะใครไม่ติดเดี๋ยวหนูยกให้อีกทีหนึ่งรหัสนี้ค่ะมีแค่ 1,200 บ้านเท่านั้นนะคะมนหนึ่งนะพี่จ๋ามนหนึ่ง
อันนี้แจกฟรีนะ
มนหนึ่งน้ำมนต์แจกฟรีนะคะเสียค่าส่งเหมาจ่ายตลอดทั้งบิล49 บาทพี่จ๋าไม่ใช่ในหนึ่งจ้ะพี่จ๋าพี่จรินพิมพ์ผิดเอาใหม่จ้ะพี่จ๋ามอม้าน้อหนูเลขหนึ่งมนหนึ่งอะค่ะมอม้าน้อหนูเลขหนึ่งนะที่รักนะคะ ทันไหมทันไหมพี่จ๋าทันไหม ทันไหมทันไหม ตอนนี้800บ้านแล้วค่ะโอ้โหเร็วมาก800บ้านแล้วค่ะนะคะ800บ้านแล้วค่ะมนหนึ่งพี่พัชระติดหรือยังคะนะมนหนึ่งนะคะ หนูทำพิธีให้คืนนี้นะคะพี่จ๋านะวันจันทร์ซ้อนจันทร์เลยนะคะวันมหามงคลเลยนะแฟนเพจนะคะวันนี้ทำให้ด้วยความรักนะคะ นะวันนี้ทำให้ด้วยความรักนะ วันนี้ไม่ได้ปล่อยเป็น CF เป็นราคานะคะวันนี้มอบให้ฟรีท่านละ1ขวดนะคะเดี๋ยวทำพิธีให้คืนนี้เลยนะคะ นะเที่ยงคืนค่ะนะแต่จะขอเวลา เตรียมงานก่อนจะเลิกไลฟ์ตอน5 ทุ่มค่ะนะรหัสมนหนึ่งค่ะมนหนึ่งมอม้านะหนูเลขหนึ่งค่ะ นะมนหนึ่ง เป็นน้ำดื่มที่ไม่แกะฝาออกเลยนะคะวันนี้นะคะ นะนำน้ำอาบแสงจันทร์นะคะ ทำตามตำราวันนี้มีคนถามว่าจุดธูปขอพรพระจันทร์จะตั้งจิตอธิษฐานขอพรก็ได้ใครที่อยู่กลางแจ้งสามารถปักธูปลงดินใครที่อยู่บ้านต่างจังหวัดนะหรือบ้านที่มีพื้นที่หน่อยนะแฟนเพจไม่ได้อยู่คอนโดอะไรอย่างเงี้ยนะเราสามารถจุดธูปได้15ดอก นะกระปุกปักธูปกลางแจ้ง15ดอกนะ หลังจากเราขอพรแล้วเรียบร้อยนะคะแฟนเพจนะคะ ตามตำราโบราณเนี่ยเขาบอกว่าการอาบแสงจันทร์เนี่ยนะที่ดีเนี่ยจริงๆเราขอพรพระจันทร์ได้ตั้งแต่1 ทุ่ม 19:38 น. 1 ทุ่ม 38 น.จนถึงรุ่งสางแต่การอาบแสงจันทร์ที่ดีมากที่สุดได้รับพลังที่ดีนะตามความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ คือช่วงจังหวะที่พระจันทร์ตั้งฉากกับตัวเรานะคะพี่จันทร์นะคะ นะอยู่กลางศีรษะแสงพระจันทร์ตรงกับศีรษะของเรานะแฟนเพจนะคะ นะก็โดยประมาณนะคะก็ประมาณสัก5 ทุ่มกว่าๆนะ ไม่เกินเที่ยงคืนโดยประมาณนะคะนะ รหัสหมนหนึ่งหมนหนึ่งติดไหมจ๊ะติดไหมจ๊ะเดี๋ยวรหัสต่อไปจะมาเลย รหัสต่อไปจะมาเลย อาจารย์ทำไว้ทั้งหมดเลยก็ได้จ้ะ ทั้ง3รหัสให้แฟนเพจเลือกหรือว่าจะ
เอารหัสเดียวเลยอาจารย์จะได้
รหัสเดียวเลยจะได้รู้จำนวนเงินใช่ไหม
ใช่แอดมินด้วย
อ๋อได้ มนหนึ่ง มนหนึ่งตอนนี้ โอ้โหจะก้าวใกล้จะเกือบ
เกือบจะพันแล้วครับ
โอ้มาไล่เรื่อยๆเลยจ้ะพี่จ๋ายังบอกจำนวนไม่ได้เลยจ้ะ พี่จ๋า
ทำไมพี่ไม่ติดพี่พัชระพี่พัชระ
เฮ้ยขาประจำไม่ติดเป็นไปได้เหรอจ๊ะพี่จ๋า
พี่พัชระขาประจำไม่น่าไม่ติดนะ
มนหนึ่งหมอม้าแล้วหนูเลขหนึ่งน้ำมนต์นะคะเราจะทำให้ในวันจันทร์ซ้อนจันทร์คือวันนี้นะคะ ปกติน้ำมนต์ของหนูนะ ต่ำสุดต้องมี100วันนี้ไม่มีค่ะนะวันนี้ให้แฟนเพจ นะแต่แฟนเพจเสียค่าส่งเองเหมาจ่าย49 บาทนะคะ นะพี่จัด ทันไหมทันไหม
ใกล้จะ1,000แล้วครับ มี 1,200 ขวดนะ
ทันไหมจ๊ะทันไหมจ๊ะ
ตอนนี้เหลือ200กว่าขวดแล้วครับ
มนหนึ่ง มนหนึ่งมนหนึ่งตอนนี้เหลือแค่200กว่าขวดค่ะแฟนเพจจ๋า
เหลือไม่ ตอนนี้
เหลือ200กว่าขวดจ้ะแฟนเพจ มันจีเต็มแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เมื่อวานไม่ติดวันนี้ติดแล้วค่ะ